แพท ณปภานะคะพร้อมกับทนายความค่ะได้เดินทางมารายงานตัวต่อศาลอาญารัชดานะคะระหว่างฝากขังผลัดที่ 5 โดยศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ แพท ณปภา ตันตระกูลดาราสาวผู้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีสมคบกันฟอกเงินยาเสพติดพร้อมด้วยนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความส่วนตัวเดินทางมารายงานตัวต่อศาลอาญารัชดาระหว่างฝากขังผลัดที่ 5 ซึ่งศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยแพทนะคะระบุว่าส่วนตัวยังไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าสบายใจหรือว่ากังวลใจอะไรหรือไม่ทุกอย่างยังเป็นไปตามกระบวนการและไม่รู้ว่าแต่ละวันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนคดีความของนายอัครกิตติ์ วรโรจน์เจริญเดชหรือว่าเบนซ์ เรซซิ่งซึ่งตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำนะคะแพทย์บอกว่าไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าวางแผนในเรื่องของการยื่นขอประกันตัวเพราะว่าทางครอบครัวของเบนซ์เป็นผู้ดำเนินการส่วนตนก็จะเดินหน้าในการต่อสู้คดีของตัวเอง ด้านนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความค่ะเปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนส่งให้กับพนักงานอัยการแล้วได้ยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมร้องขอให้พนักงานสอบสวนมีการสอบพยานเพิ่มเติมซึ่งสำนักงานอัยการมีคำสั่งให้สอบพยานเพิ่มตามที่ร้องขอแล้วโดยส่วนตัวมั่นใจนะคะในพยานหลักฐานที่ยื่นไปโดยยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของแพทย์แต่พนักงานอัยการจะมีความเห็นอย่างไรนั้นคงต้องว่ากันไปตามขั้นตอนและศาลนัดฝากขังผลัดที่ 6 วันที่ 14 กรกฎาคมนี้ค่ะ